ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ผู้เข้ามาชม และผู้หลงเข้ามาชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สวนศรีนาไม้ผล ช่องวิถีเกษตรกร วันนี้ผมจะพาผู้ชมมาชมมะยงชิด สวนของผมเองที่ปลูกไปอายุครบ ห้า ปี ที่คุณเห็นในคลิปนี้คือมะยงชิด ที่เพิ่งออกผลผลิตในปี หกสี่ ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา ซึ่งมีซึ่งสวนมะยงชิดสวนนี้อายุครบ ห้า ปีแล้ว เรามาดูกันครับว่าจะติดผลดกมากน้อยสักเพียงใด ปัจจัยหนึ่งที่เขาจะติดผลดกมากหรือติดผลน้อย ปัจจัยทางอากาศความเย็นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนอกจากการดูแลรักษาและเอาใจใส่ต้นไม้ของเรา ควรจะใส่ปุ๋ยอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปีครับผม หรือคุณจะใส่สองครั้งต่อหนึ่งปีก็ได้ครับ โดยแบ่งเฉลี่ยใส่ครั้งละเท่าๆกันครับผม ที่คุณเห็นในคลิปนี้ คือหลักๆในส่วนนี้ต้นมะยงชิดจะปลูกจากต้นที่เสียบยอด ต้นขนาดที่ผมปลูกนะครับ ในเวลานั้นมีความสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร และในส่วนนี้บางต้นก็มีจากปลูกกิ่งทาบครับ ถ้าไปถึงต้นที่ปลูกจากกิ่งทาบ ผมจะบอกให้ผู้ชมรับรู้เองครับผมว่านี่คือต้นที่ปลูกจากกิ่งทาบ ในปี หกสี่ นี้ มะยงชิดในสวนผม อาจจะไม่ติดดอกออกผลดกเท่ากับปี หกสาม เนื่องจากว่าในช่วงฤดูหนาวปี หกสอง อากาศหนาวจัดและอากาศเย็นดีครับผม จึงส่งผลให้มะยงชิดในสวนติดดกกว่าปี หกสี่ ครับผม นี่คือต้นจากที่ปลูกจากกิ่งทาบครับผม ตอนปลูกต้นมีความสูงประมาณ หนึ่งเมตรยี่สิบถึงหนึ่งเมตรสามสิบ เซนติเมตรโดยประมาณ เรามาดูความสูงในปี หกสี่ กันเลยครับผม โดยต้นที่ปลูกจากกิ่งทาบจะมีความสูงประมาณ หนึ่งเมตรแปดสิบ ถึง หนึ่งเมตรแปดสิบห้า ส่วนต้นที่ปลูกจากเสียบยอดจะสูงประมาณ หนึ่งเมตรหกสิบ ถึง หนึ่งเมตรเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับผม ผมขอแนะนำเพิ่มเติมครับผม ในสวนเราก็จะมีปลูกไม้ผลยืนต้น ไม้ผลหลักๆก็จะเป็นพวกลำไยและมะยงชิดครับผม นอกจากไม้ผลยืนต้นแล้วเรายังมีปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจอีกครับผม ผมก็จะนำเสนอคลิปที่เกี่ยวกับไม้ผลยืนต้นและไม้ป่าเศรษฐกิจออกมาให้ชมอีกหลายๆคลิปครับผม รบกวนฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปออกมา และคุณจะไม่พลาดในการลงคลิปใหม่ของผมและต้องขออภัยครับ ในปีหกสี่นี้ ในคลิปนี้มะยงชิดติดไม่ดกมากเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยครับ สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ชมมีความสุขและสนุกกับการทำเกษตร และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ